สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่เกม echocalypse กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่า mechanic ไอวิจัยภาพเนี่ยใช่ไหม วิจัยประสิทธิภาพเนี่ย แม่งช่วยผมได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้คือแบบ อย่าลืมมาใส่ชิปกันนะครับ ใส่ทุกวันพลังเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับผม จนถึงตอนนี้ผมก็คิดว่าอีกสักประมาณ 3-4 เดือนหลังจากนี้เนี่ยผมน่าจะปลดหมดได้เลยนะครับผมไอ้ตรงส่วนนี้นะพลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย เห็นป้าพลังของผมเนี่ยคือแบบ 10,000K แล้วเว้ยคือแบบโอ้ในที่สุดสายปลาโลมาตัวน้อยอย่างผมก็ขึ้น 10,000K กับเขาได้สักทีนะครับผมทั้งที่ top เซิร์ฟแม่งปาไปประมาณแบบ 30,000K อะไรอย่างเงี้ย top เซิร์ฟคือแบบบ้าเปล่าว่าไอ้ชาย 30,000K เลยเหรอถามจริง 10,000K กูก็แทบจะตายแล้วนะกว่าจะขึ้นมาได้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับในครั้งนี้ echocalypse ก็อัปเดตอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมก็เป็นอีเวนต์ ชุดว่ายน้ำบอกเลย แต่ละชุดนี่แม่งเด็ดดวงกันทุกชุดบอกให้เลยนะครับผมถ้าใครอยากเติมเปิดก็เอาเลยนะครับแต่ผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นไง เนี่ยก็จะมีตัวละครของกรีฟนะครับผมมีอนูบิสตัวละครตัวใหม่นะครับมีการูด้านะครับผมมีจอร่านะครับแล้วก็ไนล่า บอกเลยชุดว่ายน้ำทั้ง5ตัวละครตัวนี้เด็ดดวงชิบหายนะฮะแม่งเป็นเกมที่ขาย skin ดีจริงๆเหมือนอาซูเลนเลยอาซูเลนก็เป็นเกมหนึ่งนะครับผมที่ขาย skin เก่งมากเกมนี้ก็เช่นกันนะครับผม skin นี่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็ถ้าใครอยากอุดหนุนเกมก็อย่าลืมมาซื้อ skin กันนะครับผมแล้วก็มีตัวละครของวีล่านะครับ skin ใหม่แล้วก็เซล่า skin ใหม่เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับที่อัปเดต skin มาใหม่นะครับผม แล้วก็อีเวนต์ใหม่นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมก็จะมีร้านค้าให้แลกของเหมือนเดิมก็แนะนำให้แลก รูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์ตัวเปิดกาชา แล้วก็หัวใจนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนโบราณตรงนี้ด้วยอย่าลืมมาแลกกันนะครับที่ผมแนะนำได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะมี อีเวนต์หาคนร้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมมากดเลือกด้วยนะครับว่าเลือกใครนะครับผมก็เลือก3ตัวไปเลยถึงเลือกถูกเลือกผิดมันก็ได้ของเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็เลือกไปเลยนะครับประมาณนี้นะเนาะแล้วก็อีเวนต์ไอ้นี่ผมโคตรเกลียดแม่งดวงล้วนๆถ้าทำโมเยอะก็ได้แต้มเยอะนะครับผมซึ่งผมก็บังเอิญทำแต้มได้ 20,000 แต้มแบบโคตรบังเอิญเลยนะครับผมก็ที่1ไปโดยปริยายนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับกับอีเวนต์ใหม่นะครับผม แล้วก็กิจใหม่ ก็เป็นกิจเก่านั่นแหละนี่เลยเหมือนเดิมนะครับผม เปิดอิจิบังนะครับมันเรียกว่าอิจิบังกุจินะไอการ์ดอันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ วัตถุโบราณระดับ SSR นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีวัตถุโบราณ SSR แล้วนะครับเพิ่งทำได้ไม่กี่วันก่อนอันนี้2อัน ก็คือแหวนของนีเบอรุงแล้วก็วงล้อดวงอาทิตย์เพิ่งทำได้สดๆร้อนๆและกูแบบในที่สุดฉันก็มีวัตถุโบราณระดับ SSR กับเขาใช้สักทีหนึ่งนะครับผมก็แบบน้ำตาจะไหลนะครับในที่สุดในวันนี้ก็มาถึงโอ้โห โอเคมาเมนข้อเราเลยดีกว่านะครับผมในวันนี้เราก็จะมาเปิดหากาชาตัวละครตัวใหม่กันนะครับผม นั่นก็คือตัวละครของอนูบิสนั่นเอง แน่นอนอะไรที่เกี่ยวข้องกับทะเลทรายและดูเป็นอียิปต์เนี่ยมันอยู่ในสายศิลาทองแน่นอนนะครับผมอย่างที่เรารู้กันถ้ามันดูอียิปต์ปุ๊บศิลาทอง for sure นะครับผมเดี๋ยวผมโชว์เลยเนี่ยศิลาทองปุ๊บเลื่อนลงมาก็จะเห็นอนูบิสตัวแรกเลยนะครับผมเห็นไหม เนี่ยสงสัยตอนนี้นะผมความคิดของผมนะครับตอนนี้ว่าศิลาทองกำลังจะ comeback เว้ย จริงๆเผลอๆตอนนี้เนี่ยศิลาทองอาจจะเก่งกว่าแดนสุริยันแล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่าเกมมันอัปเดตสายศิลาทองมาโคตรเยอะเลยเว้ยเห็นปะคือแบบช่วงนี้เข้ามาบ่อยมากเลยนะครับผมกับสายศิลาทองนะครับที่คนที่เล่นศิลาทองอยู่แล้วก็แบบยิ้มแหละแบบโอ้ตัวใหม่เว้ยแบบกูน่าจะแบบโอ้ของใหม่ของดีของเด็ดนะครับผม อ่ะซึ่งอนูบิสทำอะไรได้บ้างเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับผมอนูบิสเนี่ยเป็นตัวละครทำ damage นะครับผมซึ่ง skill แรกของเธอบอกว่าจะทำ damage 114% ใส่ศัตรูที่มี HP น้อยที่สุดนั่นหมายความว่าอนูบิสเนี่ยเป็นตัวละครโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่จะเล็งแต่ตัวละครที่ HP น้อยที่สุดนะครับผม โอ้โหแค่นี้เห็นแค่นี้แล้วรู้สึกยังไงครับท่านผู้ชมผมคิดว่านี่แหละ โคตรดีเพราะว่า แบบบางทีเราก็จะฆ่าศัตรูตัวนั้นไงแต่มันเลือดน้อยมากๆแล้วมันไม่ตายอ่ะคือตัวละครของเราก็แบบกว่าจะไปตีถึงตัวนั้นได้ก็ต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะถึงใช่ไหม แต่ถ้าใช้อนูบิสแน่นอนตีจบเลยนะครับผมคือแบบเล็งตัวนั้นตัวเดียวแล้วกูฆ่ามึงได้แน่นอน ulti ก็เหมือนกันนะครับผม จะทำ damage 319% ใส่ศัตรูที่มี HP ต่ำสุดนะครับผมแล้วก็ จะมีติด debuff ใส่ศัตรูถ้าสมมติติด debuff ตามที่มันบอกเนี่ยจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีก 10% ซึ่งเป็น damage จริง damage จริงเน้นย้ำนะครับว่า damage จริงเข้าเนื้อเน้นๆไม่สนเกราะไม่สนอะไรทั้งนั้น โอ้โหอนูบิสคุ้นๆนะ damage จริงเนี่ยกูคุ้นๆอยู่ตรงนึงที่แบบแม่งเก่งมากและก็ยังมีคนใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับผม นั่นคือนี่เลย ไนท์ก็เป็นตัวละครทำ damage จริงในสายศิลาทองถ้าเอามายิงคู่กับอนูบิสก็บอกเลยว่า damage แม่งเบิ่มๆแบบโอ้โหถล่มทลายนะครับผม ในวันนี้เราก็จะเปิดหาเธอกันนะครับ skill มีแค่นี้แหละ ตัวละครทำ damage ถามว่าน่าเปิดไหมบอกเลยโคตรของโคตรน่าเปิดหามากๆแบบ เชี่ยแม่งต้องมีเว้ยใครเล่นสายศิลาทอง main ศิลาทองต้องมีอนูบิสในทีมนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ดูซิว่าในคลิปนี้เราจะเสียกันสักกี่ multi ในการเปิดหาอนูบิสนะครับผมซึ่งเกม echocalypse อย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันนะครับว่าเกมนี้มันรักผมมากมันให้ผมแบบรัวๆนะครับผมช่วงนี้นะครับก็หวังว่าเราจะไม่เกลือกันนะครับในคลิปนี้งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับที่ multi แรกนะครับผมป้าย โอเคม่วง SR เฉยๆนะครับไม่เป็นไร 3 SR โอเคก็ดีกว่า1แล้ววะ ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผม ทองมาแล้วอนูบิสชัวร์
何？
โอ้โห แซดครับขอบคุณมากผมยังไม่มีเธอและรู้ไหมเมื่อกี้คืออะไรศิลาทองไงแซดนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในสายศิลาทองและแม่ง background คือศิลาทองคือแบบอนูบิสใช่ไหมอนูบิสต้องใช่แล้วแหละคือแบบศิลาทองมาขนาดนี้แซดมาขนาดนี้ต้องใช่อนูบิสแล้วแม่งไม่ใช่หลุด rate เป็นซัดซะอย่างนั้นอะโถเอ้ยเกม อะไรกันนี่ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าได้ตัวละครใหม่มานะครับก็ปลดค่าความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นโน่นนะครับผม โอเค งั้นเราไปจากกันต่อที่ multi ที่3มาเลยดีกว่านะครับผมไปกันต่อเรื่อยๆเลย เฮ้ยอนูบิสออกหน่อยได้ไหมอย่าหลุด rate อะคือ I don't want หลุด rate กูขอตัวละครมึงเลยเพราะว่ามันจำเป็นต้องมี3 multi เข้าไปแล้วนะครับผมอนูบิสเอ้ย multi ที่4แล้วนะ สงสัยคลิปนี้น่าจะโดนเยอะว่ะ <laughs> ดูจากสภาพแล้วนะครับน่าจะโดนโคตรเยอะเลย ม่วงโอ้โห my god Jesus Christ อะไรครับเนี่ยทองหนึ่งอีกแล้ว ของมันต้องมีทีมศิลาทองตอนนี้มันมาแรงมากนะครับผมช่วงนี้ไปกันต่อที่ multi ที่5นะ ลุยอนูบิสกูขอละจริงๆ ใช่ไหมอนูบิส โอเค เฮ้ย ล่อกูไปกี่ multi นะ5 multi โอ้โหกว่าจะมากูถามจริงเหอะอาร์คเรียว เกลือยับยับนะครับผม โอเคก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับอนูบิส ผมมีกาชาอาวุธอยู่ปะใช่ไหมมีอยู่ก็เปิดหาสัก multi หนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีครบพอดี ใช่ไหมแสงม่วงไม่เป็นไรข้ามเลยแล้วกัน โอ้โหไม่มีของใหม่มีแต่ของซ้ำเศร้าจัดจัด เอ้ยเอาการันตีไปเลยก็ได้นะ มาดูซิใช่ไหม ใช่ด้วยนะครับผมสวยๆๆแต่จะเอาเก่งเลยก็ทำอาวุธ3ดาวนะครับแต่ไม่อยากเสียเพชรอะตอนเนี้ยคืออยากเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับผมโอเค มา เรามาอัพอาวุธกันก่อนเลยละกันนะครับ Where is เอ้ยอาวุธไม่ต้องปลดนี่หว่าลืม ชุดรวมพลังเหรอ เอ้ยไม่ใช่ กดเดี๋ยวเรามาปลด limit break กันก่อนแล้วกันปลดดาว แล้วก็ไปตรงที่วิจัยประสิทธิภาพแล้วก็ใส่นะครับผมอนูบิสที่เราไม่ได้มากับเซตที่เพิ่งได้มานะครับ ให้มันไปวิจัยเพิ่มนะครับผม ไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยใครซื้อ skin นะบอกเลยว่าโคตรดี skin มันดีมาก เพราะว่ามันจะวิจัยได้ดีมากๆเลยนะครับผม เนี่ยเห็นปะ ช่องเนี้ยช่องใส่ skin เว้ย แบบถ้าใครมี skin เยอะใครเป็นสายเปย์ skin ยิ้มอ่ะ คือแบบเอา skin มาใส่ตรงนี้นะได้ชิปมานะไปปลดเส้นทางนะโอ้โหแม่งค่าพลังแม่งเด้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 งอ่ะคือแบบคิดดูแล้วกัน อ่ะเอาไปใส่นะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ปลดภาพใช่ปลดภาพ นี่เลย ตอนนี้ก็เลเวล40แล้วถือว่าเยอะนะไอ้ stat ที่บวกตรงนี้เนี่ยเยอะมากนะครับผมอยากให้มันเพิ่มอยู่เหมือนกัน อ่ะปลดให้หมดเลยนะครับผม เฮ้ยเกือบ41ว่ะแต่น่าจะครั้งหน้ามั้งตัวละครใหม่มาครั้งหน้าผมน่าจะปลด41ได้ โอเค อาวุธปลดตรงนี้ โอเค หมดแล้วนะครับผม อยากรีวิวอ่ะคือรู้อะไรไหมคืออยากรีวิวมากงั้นรีวิวเลยไหมอ่ะจัดทีมเท่าที่เป็นไปได้สำหรับตอนนี้ที่ผมใช้ได้นะครับ ลองกันเลยว่ะกูอยากจัดคือคันมือ คือแบบศิลาทองอ่ะเข้าใจป่ะช่วงนี้มันมาแรงมากตัวละครใหม่มันก็เยอะนะครับผมไม่ใช่น้อยๆแล้วนะทีมศิลาทองนะครับผมก็แบบ มันน่าจัดมากๆเลยเรียกว่าแบบ มันต้องแบบต้องลองจริงๆนะแบบ ต้องลองเล่นดูถึงจะรู้นะครับว่าศิลาทองมันเก่งแค่ไหนนะครับผมก่อนนะ มา ทีมศิลาทองที่จัดไว้ก่อนหน้านี้ไอ้ตรงนี้เลยแม่งเอ้ยโคตรกาก เอาใครออกดีคำถาม วีล่าดาเมจบรีดวาเจสบราดฮอลัส แม่งเข้าใจไหมคำว่าความเข้าคู่กันนี่แม่งคือไม่มีเลยอะ แต่ไนท์ใส่ได้นะ เดี๋ยวเอาบาร์ออกแล้วกัน ทอลอ่ะตัวแท้งอ่ะแท้งละหนึ่ง แต่ขาดฮิวจริงๆอ่ะยังไงศิลาทองกูขาดฮิวไม่มีฮิวโว้ยอนูบิสนะครับผม ใช่ ยาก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  เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเท่าที่ทำได้ แล้วก็กดลงอัตโนมัติไปเลยแต่มึงไม่คิดจะเอาฮิวให้กูหน่อยเหรอ ถามจริงเอาฮิวมาหน่อยดิ คือกูขาดฮิวมากตอนนี้ต้องการฮิวเว้ย อ่ะ กระสุนท่าช่วยเหลือกด automatic 19อู้เชี่ยลิง19โหลิงเยอะจัดๆ my god โอ้ my god ลิงเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนผมเพิ่งได้ของเยอะอัพไปก่อนแล้วกัน โอเค เอ้ยเดี๋ยวกูลืมกดใช้ทีมใช่ไหม นี่ใช้ก่อนใช้ก่อน อ่ะ มันจะเปลี่ยนอาวุธให้เลยนะครับผมใช่ใช่ใช่โอเค แล้วก็ของใส่ อันนี้ใส่อะไรตา damage เหรอ ใช่ไหมใช่ตา damage เดี๋ยวต้องเอามาเปลี่ยนกับตาป้องกันนะครับอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนกันก่อน เปลี่ยนแป๊บนึงนะครับผมเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บ ตัวแทงก็ต้องใส่ตาแทงสิครับรออะไรลูก ผมมีตาแท้ง2ตานะครับผมดังนั้นก็ใส่ได้2ตัว โอ้โหค่าพลังแม่ง เยอะจริงเยอะจริงอะไรจริงวะโคตรชอบเลย แล้วก็แทงอีกตัวหนึ่งที่ควรใส่เหรอ อันนี้เนี่ยทองแม่งใส่แทงได้ไนท์ต้องใส่ damage อีฟริกต้องใส่ damage วีล่าใส่ damage ใส่ damage ใส่ damage แม่งทุกตัวตอนเนี้ย เอาอีกฟิกละกันใส่แทงไป เพราะว่าอีกฟิกผมคิดว่ามันไม่ได้ทำ damage ได้แรงขนาดนั้นนะมันต้องเก็บ stack กันแล้วอีฟิกมันเป็นตัวละครที่แบบ ถ้ามันติดเอฟเฟกของมันได้ก็คือนั่นแหละนะท่านผู้ชมมันจะแบบเบิ่มๆเลยอะมันจะแบบ skill มันเจ๋งมาก ดังนั้น damage มันไม่ต้องมีหรอกแค่คอยใส่ skill ใส่ศัตรูก็พอแล้ว เดี๋ยวที่เหลือเพื่อนมึงทุกตัวจะจัดการให้เดี๋ยวเราลงไป test ด่านกันเลยดีกว่านะครับผม ก็อยาก test ใน PVP ไหมแต่กูว่า PVP กูไม่ไหวเว้ยจริงๆน่าจะแตกนะครับจากสภาพตอนนี้คือ PVP กูน่าจะแตกแน่ๆแต่ใครสนวะอยากลอง จริงๆอยากลองมากก็ต้องเอา คนนี้แล้วกันเห็นคนที่13ไหมผมแพ้คนนี้มาบ่อยมากเลยเว้ยทั้งที่ค่าพลังเขาน้อยกว่าผมตั้ง 3,000K แต่ผมแพ้เขาวะคิดดูแล้วกัน มา ดูซิว่ากูจะชนะมึงยังถ้าใช้ทีมนี้นะครับผม มาทรอเปิดป้อมปืนนะ ตูม3ตัวเหรอโอเค นี่ไนท์ยิงนี่วัตถุโบราณเอสตาพ่นมังกรไฟ 400,000K แรงชิบหาย โอ้มันใช้กงจักรทอง นี่วาเจทำให้ติด buff debuff นะครับผมนี่เอาไปกินเอาไปกินอ่ะอีฟิก ทำให้ติด stat หน่อย ติดกี่ตัว ไม่ติดเลยโอ้ยโถ่เอ้ย debuff มึงไม่ติดเลยอีฟิก ลิเวียมันบึ้มนะฮะ อ่ะ ผมใช้คืนบ้าง ไปนกโอ้โห อุ้ยอันนี้ของใหม่นี่หว่า อุ้ย 202,000K เลยเหรอ วีล่าติดบีทไหม ยิง บึ้ง ติดสตันหมู่โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ กูเริ่มเห็นศักยภาพแล้วว่าทีมนี้แต่แค่ขาดอย่างเดียวคือขาดฮิวนะฮะไม่มีฮิวเว้ย ไนท์ damage จริง ฟาดเข้าให้ 1,600K โอเค โอ้โหเห็นปะนั่นคือ Knight ศัตรูนะครับผม Knight ศัตรูแม่งฟาดหมู่เห็นปะและแม่งแรงมากเลยเว้ย วาเจดนี่ โมลิอ่ะ วาเจดกูแตกแล้ว โอ้โหเชี่ยโคตรแรง โอ้โหแม่งแรงมากโอ้จอกทองคำฮิวิกโอ้โหตายผมแพ้นะฮะเห็นปะเนี่ย โบ้ง แตกอ่ะเห็นปะdamage เดี่ยวจริงใช่ โอ้โห โอเค รู้เรื่องอย่างหนึ่งเลยคือแบบนะโอ้โหแม่งสู้ไม่ได้จริงๆว่ะ เห็นป่ะถึงค่าพลังเขาจะน้อยกว่าผมนะครับผมแต่ถ้าจัดทีมเป็นเนี่ยก็คือชนะได้ชิวๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เขาชนะน่าจะเป็น Knight เมื่อกี้มั้งเพราะว่า Knight ของเขาดาวเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็แบบ นะ แม่งตีเข้า damage จริงอะใครจะไปสู้ไหววะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับเหลือแค่อีฟลิกกูไม่ใช่อีฟลิกสิ เหลือ อนูบิส ลูมินเขาก็ดาวเยอะนะครับผม Knight เขาก็ดาวเยอะ จะแพ้ก็ไม่แปลกแต่ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่าทีมศิลาทองเริ่มมานะครับ ขาดอย่างเดียวเว้ย healer ศิลาทองฟังนะทีมศิลาทองถ้ามึงจะไปรอดหลังจากนี้เนี่ยต้องเอา healer มาให้ได้เว้ยเขาจะไป healer มึงต้องมีตัวละครตัว heal ถ้ามึงไม่มี heal คือมึงไปต่อไม่ได้เว้ยตอนนี้มี heal แค่ตัวเดียวนะครับผมในทีมศิลาทองนั่นคือเนฟทีสซึ่งเนฟทีสมันต้องเล่นคู่กับ combo เผาไหม้นะครับผม แม่งเอ้ยอยากได้เนฟทีจังอะยังไง โอเครออนาคตแล้วกันเดี๋ยวก็ได้มาแล้ว ตอนนี้นะครับผม ศิลาทองผมแนะนำเลยนะศิลาทองตอนนี้ damage แรงมาก เหมัน damage แรงมากเหมือนกันนะครับผมคือศิลาทองกับเหมันเนี่ยคู่ควรเลยเรื่องการทำ damage นะครับผมแบบพอๆกันส่วนถ้าจะเอาเรื่องแบบ สมดุลแห่งพลังเนี่ยต้องเล่นแดนสุริยันนะครับผมแดนสุริยันคือทีมที่มีความสมดุลมากที่สุดในเกมนี้นะครับผมส่วนเหมันกับ ศิลาทองคือ damage จ๋าๆเลยนะครับจักรพรรดิเนี่ยผมยัง เรียกว่ายังไม่ค่อยเห็นตัวละครชูโรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็เห็นแค่ไม่กี่ตัวก็คือออเดย์ฮิวหมู่เพิ่ม ulti ไนล่ายิงเดี่ยวแรงมากๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะที่เขาใช้ก็มีลิเวียด้วยนะครับผมก็แบบตอนนี้ทีมจักรพรรดิยังแบบมันไม่ค่อยมีแบบไม่ว่าไงดีอะยังไม่ค่อยฉายแสงสักเท่าไหร่ซึ่งในอนาคตตัวเกมก็อาจจะ add ตัวละครจักรพรรดิเข้ามาเพิ่มก็ได้นะครับผมแต่ผมเดาว่าตอนนี้เนี่ยเกมบางคนมันคงจะโฟกัสที่ทีมศิลาทองแหละเพราะว่าช่วงนี้เห็นเข้ามาบ่อยมากทีมนี้นะครับผมตอนนี้เกมน่าจะแบบโฟกัสศิลาทองเสร็จปุ๊บอนาคตน่าจะไปโฟกัสที่จักรพรรดิต่อนะครับผมเท่าที่ผมอ่านเกมออกนะเท่าที่ผมทำนายอนาคตไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้กับการรีวิวตัวละครใหม่ของอนูบิสนะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ ulti ปุ๊บคือแตกเลยนะครับผมคือตัวละครตัวนั้นอะแตกไปเลยนะครับแรงมากๆดังนั้นถ้าใครอยากเปิดหาอนูบิสเปิดเลยนะครับผมเพราะว่าเธอเก่งมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นก็เพราะว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ